สวัสดีกลับมาเจอกับ Auto Ride Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถถังเบาสมัยใหม่จากประเทศจีน ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในวงการยุทโธปกรณ์ นั่นก็คือ ZTZ15 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Type 15 LightTank รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในพื้นที่ที่รถถังหลักทั่วไปเข้าไม่ถึง เช่นพื้นที่ภูเขาป่าหรือเส้นทางที่มีน้ำหนักบรรทุกจำกัด ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญของมัน และเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศต่างๆในเอเชีย รวมถึงภูมิภาคอื่นๆ เริ่มให้ความสนใจ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าทำไมประเทศจีนถึงต้องลงทุนพัฒนารถถังเบาอย่าง ZTZ15 ทั้งๆที่พวกเขามีรถถังหลักที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอย่าง ZTZ96 และ ZTZ99 คำตอบคือสภาพภูมิประเทศทางตะวันตกและทางใต้ของจีนเต็มไปด้วยภูเขาสูงและเส้นทางที่ค่อนข้างแคบ รถถังหลักซึ่งมีน้ำหนักกว่า 50-60 ตันไม่สามารถเข้าปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจีนจึงต้องการแพลตฟอร์มที่มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาแต่ยังคงอำนาจการยิงที่เพียงพอ ZTZ15 จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์นี้ เมื่อพูดถึงดีไซน์ ZTZ15 มีน้ำหนักอยู่ประมาณ 33 ตันเท่านั้น ซึ่งถือว่าเบากว่ารถถังหลักทั่วไปเกือบครึ่งหนึ่ง ส่งผลให้มันสามารถขนย้ายได้ง่ายทั้งทางรถไฟ เครื่องบินลำเลียงรวมถึงสะพานหรือเส้นทางที่รับน้ำหนักจำกัด จุดนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับการรบในพื้นที่ที่ซับซ้อนอย่างเช่นเขตภูเขาของทิเบต หรือพื้นที่ป่าดิบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในด้านพลังงาน ZTZ15 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่มีกำลังประมาณ 1,000 แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดราว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางขรุขระ ความเร็วระดับนี้เมื่อเทียบกับน้ำหนักถือว่าดีเยี่ยมทำให้มันเคลื่อนที่เร็วและตอบสนองได้ดีกว่าในสถานการณ์ที่ต้องการการโจมตีแบบสายฟ้าแลบ ในแง่ของอำนาจการยิง ZTZ15 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ รวมถึงกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถยิงจรวดต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วย ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า 4-5 กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิงก็ถือว่าทันสมัย มีระบบตรวจจับความร้อนกล้องเล็งกลางคืน และคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงที่ช่วยให้ยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน อีกจุดเด่นของ ZTZ15 คือความสามารถในการป้องกันรถถังรุ่นนี้แม้จะเบาแต่ยังคงติดเกราะคอมโพสิตและมีการเสริมเกราะปฏิกิริยาเอราในบางรุ่นทำให้สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะจากอาวุธเบา และการโจมตีด้วยจรวดบางประเภทได้ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเอง เช่นเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวและลดการถูกตรวจจับจากอาวุธนำวิถี สำหรับการใช้งานจริงรถถังเบา ZTZ15 ได้ถูกนำเข้าประจำการในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน โดยเฉพาะหน่วยที่ประจำการตามแนวชายแดนภูเขา เช่นชายแดนจีนอินเดียซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดสูงอยู่เสมอ รถถังรุ่นนี้ช่วยเพิ่มศักยภาพให้กองทัพจีนสามารถตอบสนองได้รวดเร็ว และมีอำนาจการยิงเพียงพอในสภาพแวดล้อมที่รถถังหลักไม่สามารถปฏิบัติการได้ ในส่วนของราคานั้นถึงแม้ข้อมูลทางการจะไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากการประเมินของนักวิเคราะห์ทางทหาร คาดว่าราคาของ ZTZ15 จะอยู่ที่ประมาณ 7-9 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันหรือราว 250-300 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ถูกกว่ารถถังหลักสมัยใหม่อย่างมาก เช่น Leopard 2A7 ของเยอรมนีที่มีราคากว่า 10 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปหรือ Abrams M1A2 ของสหรัฐอเมริกาที่ราคาพุ่งเกือบ 15 ล้านดอลลาร์ความคุ้มค่าในด้านราคาเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ถือว่า ZTZ15 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก นอกจากนี้จีนยังได้ผลักดันให้รถถังรุ่นนี้เข้าสู่ตลาดส่งออก โดยเฉพาะประเทศที่มีสภาพภูมิประเทศซับซ้อน เช่นบังกลาเทศปากีสถานหรือประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงแอฟริกาเหนือและแอฟริกาตะวันออก เนื่องจาก ZTZ15 ไม่เพียงแต่ราคาถูกกว่าแต่ยังใช้งานง่ายดูแลรักษาไม่ซับซ้อนและมีระบบที่เหมาะกับกองทัพที่ไม่ได้มีงบประมาณสูงมาก อย่างไรก็ตาม ZTZ15 ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปทุกด้านเพราะด้วยน้ำหนักที่เบากว่าทำให้เกราะของมันไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะขนาดใหญ่หรือจรวดต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ๆได้ทั้งหมดหากต้องเจอกับรถถังหลักโดยตรงอาจเสียเปรียบพอสมควรดังนั้นการใช้งานของ ZTZ15 มักถูกออกแบบให้ทำหน้าที่สนับสนุน เข้าตีเร็วในพื้นที่ที่ศัตรูไม่คาดคิด หรือใช้เป็นกำลังรบเคลื่อนที่เร็วมากกว่าจะเผชิญหน้าแบบตรงๆกับรถถังหลัก เมื่อมองในมิติของยุทธศาสตร์ ZTZ15 สะท้อนให้เห็นแนวคิดของจีนที่เน้นการสร้างกำลังรบให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ไม่ใช่พยายามแข่งขันเฉพาะด้านตัวเลขสมรรถนะเท่านั้น รถถังรุ่นนี้จึงถูกมองว่าเป็นอาวุธที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่รถถังหลักไม่สามารถทำได้ และถ้าเรามองจากมุมของตลาดโลก ZTZ15 อาจกลายเป็นคู่แข่งที่สำคัญของรถถังเบารุ่นอื่นๆ เช่น VT5 ซึ่งก็เป็นรุ่นสำหรับส่งออกของจีนเช่นกัน หรือแม้กระทั่งรุ่นเก่าๆอย่าง PT-76 ของรัสเซียที่หลายประเทศยังใช้งานอยู่ รถถังเบารุ่นใหม่ของจีนมีศักยภาพที่จะเข้ามาแทนที่และกลายเป็นที่นิยมในอนาคต โดยสรุปแล้ว ZTZ15 ถือเป็นรถถังเบาที่มีความสมดุลระหว่างความคล่องตัว พลังการยิงและราคาที่เข้าถึงได้ถึงแม้อาจจะไม่สามารถสู้กับรถถังหลักระดับท็อปของโลกแบบตัวต่อตัวได้ แต่ในสนามรบที่ซับซ้อนมันสามารถสร้างความได้เปรียบและเปลี่ยนผลลัพธ์ขององค์การรบได้จริง หากมองในมุมการลงทุนของประเทศที่มีงบประมาณจำกัด ZTZ15 ถือว่าเป็นคำตอบที่คุ้มค่ามาก นี่คือรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของรถถังเบา ZTZ15 จากประเทศจีนเพื่อนๆคิดว่ารถถังเบารุ่นนี้มีความเหมาะสมกับกองทัพในภูมิภาคของเราหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ride Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ทางยุทธวิธีในอนาคต เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ